วันนี้จะมีอาหารเสริมไคโตซานยี่ห้อไหนดี ยี่ห้อไหนปังบ้าง มาดูรีวิวกันเลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง ไคโตซานจาก โอเนทิเรล ในหนึ่งขวดนี้จะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ซึ่งในหนึ่งแคปซูลของเขานะคะ จะประกอบไปด้วยไคโตซาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมค่ะ สารสกัดจากถั่วขาว แปดสิบ มิลลิกรัม แอลฟินีอะลานีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ มิลลิกรัมค่ะ และยังให้มาในส่วนของสารสกัดจากผลส้มแขกอีก หกสิบ มิลลิกรัมค่ะ อันดับที่สอง ไคโตซานจากโคเม็กซ์ หนึ่งขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ซึ่งในหนึ่งแคปซูลของเขาจะประกอบไปด้วยไคโตซาน สองร้อยสามสิบเก้าจุดเก้าห้า มิลลิกรัม สารสกัดจากถั่วขาว หนึ่งร้อย มิลลิกรัม และสารสกัดจากส้มแขกอีก หกสิบ มิลลิกรัมค่ะ อันดับที่สาม ไคโตซานจาก โมริคามิ ในหนึ่งขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ซึ่งในหนึ่งแคปซูลของเขาจะประกอบไปด้วยไคโตซาน สามร้อย มิลลิกรัม พร้อมกับสารสกัดจากถั่วขาว เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า มิลลิกรัมค่ะ และสุดท้าย อันดับที่สี่ ไคโตซานจาก เดอะเนเจอร์ ในหนึ่งขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูลค่ะ ซึ่งในหนึ่งแคปซูลของเขาจะประกอบไปด้วยไคโตซาน สามร้อย มิลลิกรัม พร้อมกับสารสกัดจากถั่วขาวอีก เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า มิลลิกรัมค่ะ และนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไคโตซานตัวดัง ที่โอกาสได้รวบรวมมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากใครที่ชอบตัวไหนก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้เลยค่ะ